สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้นะคะน้องพิมพ์มีสิพาพี่น้องเข้าป่ามาเก็บผักเสี้ยนอีกรอบที่สองจ้าพี่น้อง แต่ว่าคนละป่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้นะคะ มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บรรยากาศการเก็บผักเสี้ยนป่าอยู่อเมริกาเนาะจ้าเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดและก็สิได้หลายส่ำใดเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกับน้องพิมพ์กันเลยจ้า และนี่ก็คือส้มผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะพี่น้องคะ ที่น้องพิมพ์พาไปเก็บเนาะจ้า แล้วก็เอามาคั้นส้มจ้ะพี่น้องคะ รสชาติอันเดียวกันเลยกับผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องคะ นี่คือบริเวณป่าที่ 2 จ้ะพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ซุหม่องซุแจเนาะจ้ะเนาะ ผักเสี้ยนป่าอเมริกาจ้ะพี่น้องคะ ไปหม่องใดกะพ้อหม่องนั้นพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ใหญ่ๆ จ้า พี่น้องเหลียวเบิ่งจ้า ที่เป็นดอกสีขาวๆ เนาะจ้ะพี่น้องคะ ในป่านั่นแม่นเบิดเนาะจ้ะพี่น้องคะ เลือกเอาแต่ยอดอวบๆ ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง กรอบๆ ทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ผักเสี้ยนป่าจ้า มากับผู้ซอยพี่น้อง โตน้อยๆ ถือกะต่าให้คือเก่าเนาะจ้า
ใส่ตะกร้าก่อนลูก
ป๊าด พี่น้องกะหลายคักหลายแน่เนาะจ้า ฝนตกเช้าใหม่ๆ ยอดอวบๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหม ดอกขาวๆ นั่นแม่นเบิดจ้าพี่น้องจ้า มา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 เก็บนำน้องพิมพ์จ้า พิมพ์สิเลือกเอาแต่ยอดอวบๆ พี่น้อง อุ๊ โอเค แม่เก็บก่อน เอา Hi Sean. แม่นเบิดจ้ะพี่น้องคะ ดอกขาวๆ นี่เนาะจ้ะ ส้มอำลำเด้อพี่น้องคะ คั้นออกมาแล้วเนาะค่ะ คือกันกับผักเสี้ยนบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง สะออนหลายพี่น้องเอ๋ย มันเกิดหลายคักจ้า และนี่ก็คือส้มผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะพี่น้องคะ ที่น้องพิมพ์พาไปเก็บเนาะจ้า แล้วก็เอามาคั้นส้มจ้ะพี่น้องคะ รสชาติอันเดียวกันเลยกับผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องคะ ลำต้นของเขาก็สิกรอบๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็กรอบๆ นะคะ อันอ่อนๆ นะจ้ะพี่น้องคะ ส้มๆ แหน่จักหน่อยเนาะ โอ้ย จะแม่นเนาะค่ะ ได้รสชาติถึงผักเสี้ยนบ้านเฮาอีหลีเนาะจ้ะพี่น้องคะ สำหรับพี่ๆ คนใดเนาะจ้ะที่อยู่เมืองนอก ถ้ายังบ่ทันได้ลองนะคะ น้องพิมพ์นะคะ แนะนำให้ลองกินเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องคะนะคะ รับรองนะคะ บ่เป็นพิษแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้องคะ มีแต่สิแซ่บๆ ไปหน้านั่นแหล้วเนาะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง กดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อค่ะ จึงสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ